อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคลิปจุตินะครับ แต่ก่อนจุติเลยเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีชุดมาใหม่ใช่ไหมไปดูกัน เป็นของเนิร์ด นี่หมวก แล้วก็เสื้อใหม่นะครับ นี่ มีดได้ไหม มีด อ๋อมีดมีดไม่ใช่มี มีหมวกกับเสื้อนะครับ ไงเป็นไงโคตรเท่ มีตัวอื่นอีกไหมดูกัน แท็บ อ่าแท็บมีหมวกนะครับ หมวกใหม่ อืม ตัวอื่นมีไหม อ่าไม่มีนะครับ เรื่อยอ่ะ เรื่อยก็ ไม่มีนะครับ ไมเคิล ไมเคิลก็ไม่มีนะครับ โอเค มี มีเนิร์ดนะครับที่ เนิร์ดกับแท็บที่ได้ชุดมาใหม่ โอเค ติดดีกว่า เงื่อนไขกันได้ชุดก็ไปหาดูเอาเองนะครับ ผมจำไม่ได้ว่ามันต้องซื้อเกมหรือว่า ซื้อ ดี แอล ซี ผีก่อนวันที่สี่นะครับ โอเค ตัวนี้มี offering แปลกๆนะครับ กับดักเราจะทำงานให้เพื่อนรอดชีวิตอยู่ในระยะของกับดัก เคลื่อนไหวช้าลง อ๋อ แล้วเราก็จะวาร์ปไม่ได้ อ่า อันนี้ เหมือน เหมือนจะวาร์ปไปได้นะ แต่มันจะ รอ สิบห้า วิ งง ช่างมันเถอะ จุติดีกว่า อัพเหมือนเดิมนะครับ ไม่งั้นมันกิน ห้าพัน เอ้ย ไม่ได้มอง โอเค เวลห้าสิบแล้ว อันนี้ก็มาอีกเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยไปดู perk ก่อนนะครับ perk ที่ได้มีอะไรมั่งนะครับ อ่ะ ตามนี้ perk ส่วนตัวของมันก็จะมีอันนี้นะครับ อันนี้แบบตีสามอ่าแขวนสามครั้ง ไม่เฝ้าสามครั้งจะได้ โนวันนะครับ ถ้าเกิดไม่เฝ้าห้าครั้งนี้ได้โมลิ อันนี้ปั่นเครื่องพังนะครับ อันนี้ลดออร่า สาม perk เนี้ย ถ้าเกิดโดนพังโทเทมเนี่ย ก็เท่ากับว่า perk perk พังไปด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ แต่ที่มีน่าใช้ก็จะมี perk โนวันนะครับ ยังมีโอกาสได้ใช้อยู่ มาจุติเลยดีกว่า เรียบร้อย ได้กวางนะครับ เออ ก็โอเคนะ เวลที่เหลือเดี๋ยวค่อยไปอัพหลังไมค์แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลา นะครับ ตาม step มันต้องได้มือก่อนนะครับ มาบนั่น <laughs> ไม่ค่อยสวยเลยนะมือนะผมว่า ได้มาทางตัวนี้น่าจะสวยนะครับ แต่แต่มันก็เลือดเยอะอยู่นะแบบแดงเลย อ่ะโอเคครับ ขอตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับผม